หากจะพูดถึงมีดหมอ พระเกจิชื่อดังสักหนึ่งรูป คนส่วนมาก คงจะพูดถึงหลวงพ่อเดิมเป็นแน่แท้ เพราะมีอานุภาพเข้มขลัง มีประสบการณ์ แต่ณสมัยนี้มีราคาสูงหายากยิ่ง หลายคนยังไม่รู้ ว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมอันลือลั่น หลวงพ่อเดิม ท่านได้ไปเรียนวิชาอาคม กับหลวงพ่อขำ และยังไปศึกษาเพิ่มเติม จากหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล ซึ่งหลวงพ่อรุ่งกับหลวงพ่อเดิม มีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือด เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แต่หลวงพ่อรุ่ง จะอายุมากกว่าหลวงพ่อเดิมสิบเอ็ดปี พระทั้งสองรูปนี้ ก็เป็นศิษย์สายหลวงพ่อขำวัดเขาแก้ว ซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องการสร้างมีดหมอเป็นอันมาก ตามประวัติแล้ว วิชานี้หลวงพ่อรุ่งท่านทำได้สำเร็จก่อน และได้แนะนำเคล็ดลับ อิทธิวิธี ให้แก่หลวงพ่อเดิม ท่านอีกทอดหนึ่ง ต่อมา หลวงพ่อเดิมท่านก็นำมาเพิ่มเติม ให้มีความเข้มขลังมากยิ่งขึ้น หลวงพ่อรุ่งคังคะสุวรรณโน ท่านเป็นพระอริยะ เปรียบดั่งพระมหาโพธิสัตว์ เป็นพระผู้มีเมตตา เกิดมาเพื่อสั่งสมบุญบารมีโดยแท้ ช่วยเหลือผู้คนผู้ได้ยาก ขจัดปัดเป่าความแร้นแค้น มีปัญญาอันชาญฉลาด เข้าใจในสัพพวิชา ที่พระอาจารย์สั่งสอน ได้อย่างรวดเร็ว และยังเป็นผู้แตกฉานอภิญญาสมบัติ สามารถยังรู้ความเป็นไปของสรรพสัตว์ ในภพภูมิต่างๆ แถมยังรอบรู้ในพระกรรมฐาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย หลวงพ่อรุ่ง วิชาเอกของท่าน น่าจะเป็นมีดหมอ เพราะเคยได้ยินเรื่องเล่าว่า ท่านปลุกเสกมีดหมอใช้เองตั้งแต่พรรษาห้า มีดหมอนั้น ถูกสร้างขึ้นเป็นวัตถุมงคลชนิดหนึ่ง มีอานุภาพหลายด้าน ใช้หนุนดวง ทำน้ำมนต์แก้คุณไสย การคุณผีคุณคน ไสยเวทต่างๆผู้มีความคงกระพันชาตรีหนังเหนียว แม้จะสักยันต์ใดๆ หรือกินน้ำว่าน เมื่อโดนมีดหมอของหลวงพ่อ ก็จะคลายเหนียว นักเลงสมัยก่อน กลัวมีดหมอของหลวงพ่อกันยิ่งนัก เพราะถูกทีไร เป็นเปื่อยยุ่ยไม่คงทน ทั้งยังเป็นมหาอุด กันได้ร้อยแปด การสร้างมีดหมอนั้น ไม่ได้สร้างเพื่อไปสู้รบปรบมือกับผู้ใด แต่หากจวนตัวเข้าคับขัน ก็ใช้เป็นอาวุธป้องกันตนเองได้เช่นกัน เนื่องด้วย การสร้างมีดหมอสมัยก่อน มีการสร้างเฉพาะคน จึงมีจำนวนไม่มาก ใครที่มีมีดหมอของหลวงพ่อรุ่งนั้น ว่ากันว่า จะไปที่แห่งหนตำบลใด จะแคล้วคลาดปลอดภัย หากถึงข่าวเคราะห์มีภัย ก็ไม่ถึงชีวิต ต้องได้รอดกลับมาถึงบ้านทุกรายไป เมื่อครั้งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หลวงพ่อรุ่งและศิษย์ได้ไปพบเจอธนูเก่าโบราณ เรียกว่าพระแสงศร แต่หลวงพ่อหาได้เก็บสิ่งนั้นไว้ ได้นำทูลเกล้าถวายรัชกาลที่หก ด้วยตัวของหลวงพ่อเอง หลวงพ่อรุ่งนั้นเป็นผู้กระทำเพื่อการส่วนรวมโดยแท้ หาได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง หลวงพ่อรุ่ง คังคสุวัณโณ นามนี้เป็นมงคลยิ่ง ท่านเป็นพระสมถะ เป็นพระผู้มีศีลาจารวัตรงดงาม น่าเลื่อมใส ท่านได้ช่วยเหลือชาวบ้าน และผู้ศรัทธาตามสมควร และเป็นพระนักสร้าง สั่งสมบุญบารมี ใครที่มีมีดหมอของหลวงพ่อ ถือว่าโชคดียิ่ง เปรียบดังได้แก้วสารพัดนึกอยู่กับตัว การบูชามีดหมอหลวงพ่อนั้น ให้จุดธูปบูชาพระรัตนตรัยก่อน ให้บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน และระลึกถึงคุณครูอาจารย์ และหลวงพ่อรุ่ง บอกกล่าว แล้วจะประสบพบเจอสิ่งดี มีโชคชัยตลอดชีวิต เหมือนกับหลวงพ่อท่าน สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่ามีดหมอ และอาคมอันเข้มขลังนั้น หลวงพ่อนั้นเป็นที่เคารพนอบน้อม ของชาวบ้านหนองสีนวล ที่ไม่เคยมีใครสงสัยในคุณธรรมความดีของหลวงพ่อ และสิ่งที่หลวงพ่อได้ทิ้งไว้ คือความร่มเย็นอยู่ดีกินดี ให้กับชาวบ้านหนองสีนวล ตราบชั่วลูกชั่วหลาน